ตอนแรกเราก็ไม่ได้ทานกาแฟเอง แต่ว่าเป็นพ่อทานได้ชิมเองจริงๆอ่ะตอนแรกๆแต่ก่อนมันก็ขมอ่ะวันหนึ่งเปิดใจชิมอีกรอบปรากฏว่ามันเป็นยุคที่เริ่มเป็นกาแฟคั่วกลางเราก็เริ่มกินกาแฟน้องกินกาแฟพ่อกินกาแฟเราก็เลยคิดว่าเราคั่วเองน่าจะถูกลง
ปัญหาที่ผมคิดว่าทุกร้านน่าจะเจอคือเรื่องของความเร็วในการทำเมนู แล้วอันที่2ก็คือเรื่องของความเสถียรของเมนูเรื่องรสชาติ
เราก็ต้องรีบส่งเมนูออกไปให้เร็วที่สุดก็จะมีเรื่องของการเลือกอุปกรณ์เรื่องการเซตระบบการทำงานที่เป็นระบบสายพาน
จุดแรกที่ผมจะเข้าไปเริ่มแก้ก็คือเรื่องของอุปกรณ์นะฮะทุกอย่างจะต้องถูก automate ไม่ว่าจะเป็นเครื่องชงกาแฟเครื่องบดกาแฟกระทั่งเครื่องล้างจาน
หรือว่าเป็นการบริการลูกค้า
ผมมองว่า factor ในเรื่องรสชาติกาแฟที่มีผลมากที่สุดคือการบดก็คือมันต้องเสถียร
ลูกค้าเยอะๆเนี่ยใครก็ชอบนะครับ แต่ถ้าเกิดมาทีเดียวพร้อมกันเยอะๆ จะทำยังไงให้ชงได้ทัน และก็สูตรไม่เพี้ยนด้วย สวัสดีครับ GAOTONG ครับ วันนี้เราอยู่ที่นี่ฮะ Crack and Co Ari ครับ Speed Bar ถ้าจะให้ speed สมชื่อได้จริงๆเนี่ยจะต้องคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้าง วันนี้เราได้มีโอกาสมาพูดคุยกับร้านกาแฟร้านหนึ่งตั้งอยู่ในอาคารสำนักงานย่านดังอย่างอารี ปัจจัยในการทำกาแฟออกมาแก้วหนึ่งเนี่ยหลักๆที่เห็นได้ชัดๆเลยนะครับ ก็ต้องเป็นเครื่องชงกาแฟและเครื่องบดเมล็ดกาแฟ แล้วก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่วันนี้เราเดินทางมาที่นี่ เพื่อทำความรู้จักกับเจ้า Mahlkonig E80S Grind by Weight เครื่องบดตัวใหม่ที่ขึ้นชื่อว่าบดได้ไวมากๆ อะไรจะดีไปกว่าการได้พูดคุยกับร้านที่ได้ใช้งานเจ้าเครื่องนี้ในสนามจริง เรามาพูดคุยกับคุณต่อและคุณต้นสองพี่น้องหุ้นส่วนร้าน Crack and Co กันครับ
สวัสดีครับต้นครับ
สวัสดีครับผมต่อครับพวกเราเป็นเจ้าของร้าน Crack and Co Aree นะครับผม
Crack and Co สาขาอารีตั้งอยู่ในอาคารวานิเพชรอารีเปิด 365 วันเลยครับ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นคือร้านนี้ก่อนที่จะมาเปิดเป็นร้านนะฮะเราทำเป็นโรงคั่วมาก่อนขายเม็ดออนไลน์ขายให้ทั้งแบบคอน sumer แล้วก็ร้าน
จากโรงคั่วที่ขายเมล็ดออนไลน์นะครับ จนมามีหน้าร้านมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
จากที่ว่าเมื่อก่อนเราเป็นโรงคั่วครับเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากมีหน้าร้านที่ลูกค้าโรงคั่วของเราอะสามารถมาหาหรือมาลองชิมสูตรที่คนคั่วอยาก present อยากนำเสนอให้ก็เลยเปิดเป็นร้านกาแฟที่แรกที่อารีครับตอนแรกก็มีแค่ไอเดียแต่ว่า location พวกนี้ตอนแรกก็ไม่ได้แบบมีความรู้มากแต่ว่าด้วยความที่ผมมาทำงานอยู่แถวๆอารีตรงนี้ขับผ่านในตรงนี้ทุกวันก็เลยรู้สึกว่าตรงโซนอารีอ่ะคนที่เนี่ยเยอะกำลังซื้อเขาก็ค่อนข้างจะมีก็เลยเลือกโซนอารีครับแล้วก็ด้วยความที่ว่าตรงนี้มีทั้งสำนักงานแล้วก็มีทั้งโซนที่เป็นวิลเลจตรงนี้ก็คือจะเป็นคาเฟ่ได้
เท่ากับว่าเราก็มี target ที่ชัดเจนของร้านอยู่แล้วว่าน่าจะเป็นพนักงานออฟฟิศ
จริงๆ target ของทางร้านนะฮะมีทั้ง2รูปแบบเลยฮะไม่ว่าจะเป็นพนักงานออฟฟิศหรือเป็นขาจรลูกค้าของผมอะฮะค่อนข้างจะมีเวลาที่จำกัดพอสมควรก็เลยต้องเลือกอุปกรณ์หรือว่าการแก้ไขปัญหาต่างๆที่ทำให้ลูกค้าหนึ่งไม่ต้องรอนานแล้วก็รสชาติยังต้องดีอยู่ปัญหาที่ผมคิดว่าทุกร้านน่าจะเจอหนึ่งคือเรื่องของความเร็วในการทำเมนูแล้วอันที่2ก็คือเรื่องของความเสถียร ของเมนูเรื่องรสชาติครับผม
คุณต่อและคุณต้นเล่าให้ผมฟังครับว่าตั้งแต่ช่วงคิดจะเปิดร้านเนี่ยก็พอเห็นแล้วแหละว่าโซนนี้มีแต่พนักงานออฟฟิศเป็นส่วนใหญ่ก็เลยตั้งใจว่าจะโฟกัสกับ speed bar ตั้งแต่แรกทีนี้ก็เลยต้องมาวางแผนกันฮะว่าจะทำยังไงให้เมนูมาตรฐานต่างๆสามารถเสิร์ฟได้ไวขึ้น คุณต้นเนี่ยจะเป็นคนที่ดูแลเรื่องของฝั่งคั่วเป็นหลักเลย
ใช่ครับ
ด้วย location ของที่เนี่ยช่วงเวลาที่คนลงมาใช้บริการเยอะนี่มีประมาณกี่โมงบ้างครับที่นี่
หลังพักเที่ยงก่อนขึ้นไปทำงานของพนักงานออฟฟิศฮะแล้วก็มีช่วงที่ลูกค้าฟิตเนสที่นี่เขาเป็นคลาสเพราะงั้นเวลาเขาลงมาเขาลงมาเป็นกลุ่มใหญ่
เที่ยงก็เป็นพนักงานเสร็จแล้วบ่ายก็เป็นคนเล่นฟิตเนสอีก
ๆใช่
มันก็เป็นกลุ่มใหญ่ๆสองกลุ่มเลยนะครับ
ครับ
ตอนที่มาได้ location ตรงนี้พี่คือมันมายังไงอ่ะ
คือความจริงเราเหมือนแบบมี agent หาให้เราอยากเปิดร้านกาแฟเขาก็เอาที่นี่มาเสนอ ประมาณนั้นครับ
แสดงว่าเราเองก็ตั้งใจว่าอยากจะเปิดร้านในย่านธุรกิจ
มันก็มีข้อดีข้อเสียฮะในย่านธุรกิจกับย่านท่องเที่ยวถ้าย่านธุรกิจเราก็ได้ลูกค้าวันธรรมดาย่านท่องเที่ยวเราก็ได้ลูกค้าวันเสาร์อาทิตย์
เท่ากับว่าการออกแบบการดีไซน์เครื่องดื่มมันต้องถูกดีไซน์มาสำหรับประเภทของคนที่จะดื่มกาแฟ
ใช่โดยเราก็ยังนำเสนอความเป็นเราอยู่แต่ว่าก็เอาใจลูกค้าด้วย
ทีนี้เรามีการจัดการ workflow หรือว่าอะไรต่างๆยังไงบ้างคุณต้น
คือความจริงเนื่องจากร้านเรามันก็จะเป็นเครื่องดื่มแบบค่อนข้าง craft นิดนึงเราไม่ได้ทำเป็น mass production เพราะงั้นมันก็จะมีชั่งตวงวัดมีการคีบใส่ผลไม้ตกแต่งแก้ว
แก้วต่อแก้วเลย
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ โอ้ บาริสต้าน่ารักจัง <laughs> ผมเดาว่าอเมริกาโน่เย็นน่าจะออกเยอะที่สุดแก้วหนึ่งเราใช้เวลาทำกี่นาที
เบอร์หนึ่ง ความจริงผมไม่อยากให้เกิน40วิ
จริงเหรอ
ครับ
มันได้40วิจริงเหรอพี่แก้วหนึ่ง
ผมเคยลองจับเวลาเล่นๆมันพอเป็นไปได้ว่าลูกค้าสั่งออเดอร์แล้วยังไม่จ่ายตังค์แต่ว่าคนบด
อเมริกาโน่เย็นครับ
ไปบดแล้ว
ปื๊ดแล้ว
ใช่40วิที่เราทำอะฮะถามว่าเป็นไปได้ไหมผมว่ามันเป็นไปได้แต่ว่าคราวนี้ต้องใช้ความชำนาญของตัวบาริสต้าเองแล้วก็พยายามเลือกใช้อุปกรณ์ที่ auto แล้วก็ลด human error ให้ได้มากที่สุด
ที่ Crack and Co จะใช้ระบบการทำงานคล้ายๆสายพานนะครับ กาแฟทุกๆแก้วเนี่ยจะผ่านการทำงานของบาริสต้าแทบทุกคน แต่ละคนก็จะมีหน้าที่ของตัวเอง บาริสต้าคนหนึ่งจะโฟกัสการบดและการสกัดกาแฟ อีกคนก็เตรียมแก้วแล้วก็น้ำแข็ง และถ้าเป็นเมนูที่แฟนซีขึ้นมาหน่อยเนี่ย ก็จะมีอีกคนที่คอยตกแต่งแก้วหรือเติมส่วนผสมอื่นๆเข้าไป ซึ่งเท่าที่ผมลองส่องการทำงานดูช่วงลูกค้าเยอะๆเนี่ย มันก็ดูเป็นระเบียบและก็เร็วขึ้นจริงๆนะครับ แล้วด้วยความที่พอมันเป็นร้านแบบเนี้ยมันก็จะต้องมีพนักงานหลายคนหลายกะความเสถียรของแต่ละคนก็จะแตกต่างกัน
ครับ ใช่พี่เพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกใช้อุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบดอะไรก็ตามที่มัน auto รวมถึงการทำ workflow ให้ทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองส่งเป็นระบบสายพานเพื่อที่จะสามารถส่งกาแฟให้ลูกค้าหรือว่าเครื่องดื่มให้ลูกค้าได้เร็วที่สุด
ใช้เครื่องพวกนี้ก็จะช่วยได้เยอะมาก
ใช่
ตั้งแต่เปิดมาเนี่ยมันถูกปรับไปมั้งไหมพี่พวกสิ่งที่เราเสิร์ฟหรือว่าอะไรต่าง
ความจริงอะร้านผมเราพยายามมีอะไรใหม่ๆเรื่อยๆพี่แต่ว่าอะไรที่มันเป็นเมนูหลักมันก็มีมันเป็นเรื่องปกติมากที่แบบลูกค้าร้านกาแฟจะรู้สึกอยากกินอะไรใหม่ๆโดยที่ถ้าเราไม่มีอะไรใหม่ๆเสิร์ฟให้เขาอะ
ๆอืม
สิ่งที่เขาทำคือเปลี่ยนร้านเขาก็ไปลองอย่างอื่น
เมนูอเมริกาโน่เย็น
ฮะ
ลาเต้เย็น
ครับ
มีอะไรแนะนำอีกไหมพี่
ความจริงร้านเราอะผมอยากแนะนำเป็น Dirty เนื่องจากหุ้นส่วนคนหนึ่งของเราอะทำงานแบบบริษัทนมเป็นฝ่ายพัฒนาเกี่ยวกับนมเกี่ยวกับ
อืม
cream เพราะงั้น
โอ้โห
เขา ทำมาแล้วก็คิดสูตรนมของ Dirty ร้านเราออกมาแล้วก็ช็อตเราก็มั่นใจอยู่แล้ว
เออ
รวมกันปุ๊บไม่มันเกินไปหอมหวานกำลังดีแล้วก็กินแล้วยังได้กลิ่นกาแฟ
พี่ต่อเนี่ยก็จะดูแลในเรื่อง operation ของบาร์ทั้งหมดเนาะเพราะฉะนั้นเป็นคนเลือกอุปกรณ์เองเลยไหมครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับเป็นคนคัดสรรอุปกรณ์ในร้านทั้งหมดเลยครับ
อืม
อย่างอันแรกสุดเลยเดี๋ยวผมจะแนะนำก็คือเป็นตัวเครื่องชงกาแฟประกอบที่ไทย
เป็นแบรนด์คนไทย
แบรนด์คนไทยชื่อแบรนด์ว่าเมคาเป็นรุ่น
อืม
C2 ครับ
อืมทำไมถึงเลือกใช้ตัวนี้
ผมคิดว่าแค่ปั๊มมาเสถียรอันเนี้ยเพียงพอสำหรับไส้ในผมมองว่ามัน maintenance ง่ายด้วยเช่นสมมติว่าอ่ะเครื่องทุกเครื่องผมว่ามันมีปัญหาอยู่แล้ว
อืม อืม
แต่ขึ้นอยู่กับว่าถ้ามีปัญหาแล้วอ่ะจะแก้ไขได้เร็วหรือช้าแค่นั้นเองอย่างอันเนี้ยคือไม่มีปัญหาโทรให้ช่างเข้ามาได้เลย
อืม อืมผมว่าอันนี้มันเป็นเรื่องสำคัญนะสำหรับร้านที่ต้องทำทุกวันอ่ะเกิดอยู่ๆเครื่องเสียหยุดไปนี่ก็รายได้วันนั้นทั้งวันก็ไปแล้วอืม
ใช่ ซึ่งผมว่าก็ทำงานโอเคเสถียรมาก
อืม อ่ะอย่างตัวเนี้ยคุณต่อให้ความสำคัญเรื่องของความเสถียรของมันเนอะอย่างที่บอก
ใช่ครับ
ตัวเนี้ย
ตัวนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยครับ Mahlkonig ทุกตัวเลยครับพี่ตรงนี้
อืมอืมใช้ Mahlkonig มากี่ปีแล้ว
3 ปี4 ปีได้แล้ว
ชอบส่วนตัวอยู่แล้วด้วย
ใช่ครับเรื่องของดีไซน์ด้วยแล้วก็เรื่องความเสถียรของมัน
อืม ตัวนี้ก็จะเป็นตัว 65S ส่วนตัวนู้นก็จะเป็น EK ที่เอาไว้ทำ Single Dose ตัวล่าสุดก็คือ 80S Grind by Weight
ใช่ครับผมมองว่า
อืม
factor ในเรื่องรสชาติกาแฟที่มีผลมากที่สุดทุกคนก็น่าจะรู้กันว่าคือการบดก็คือมันต้องเสถียรไม่ว่าจะเรื่องความ consistency ของไซส์ที่บดออกมา2ก็คือเรื่องน้ำหนักที่บดออกมาด้วยครับ
อืม
แบบทุก step มันถูกกำหนดไว้หมดแล้วไม่ว่าจะเครื่องชงเครื่องบดทุกอย่างมันมีตัวเลขตายตัว
อืมอืมอืม หลายคนเขาบอกว่า E80 Grind by Weight เนี่ยบดเร็วมากชั่งน้ำหนักก็ auto ด้วยนะฮะแต่บดเร็วแล้วเราเสิร์ฟกาแฟเร็วขึ้นจริงๆหรือเปล่าอันนี้ผมอยากรู้
ยกตัวอย่างให้ดูก็สมมติอย่างอันนี้ผมตั้งไว้อ่ะ 15.6 แทให้ดูว่า มันออกมาประมาณเท่าไหร่อันนี้00แล้วนะครับผมใส่เข้าไป บดมาเห็นว่าเร็วมาก
เฮ้ยกำลังจะนับ <laughs> ไม่ทันนับ
เร็วมากๆครับแล้วก็อ่ะผมใส่ลงไป
อืม
โอเค
อืม
อันนี้คือโหมด portafilter detection ก็คือมันจะ detect ว่า portafilter ที่เราใส่เข้าไปน้ำหนักเท่าไหร่แล้วมันก็จะบดตามที่เราเซตขึ้นมา
เซตมันเอาไว้ก่อนว่าถ้าเกิดตัวเนี้ยเข้ามาปุ๊บ
ใช่
จะต้องทิ้งกาแฟออกมาน้ำหนักเท่านี้
ใช่ครับอย่าง portafilter แต่ละตัวน้ำหนักมันก็ไม่เท่ากันก็คือเช่นสมมติอ่ะผมมี portafilter 2แบบมี spout อันนึงเป็น bottomless อันนึงน้ำหนัก2อันนี้มันไม่เท่ากันอยู่ละ เช่นสมมติตั้งให้ bottomless มันบดออกมา20กรัม อันนี้เป็น20กรัม อันนี้ครับ
อืมอืม
แล้วผมตั้งให้ spout มันเป็น15 กรัม ปึ๊บอันนี้ครับผมก็คือเราไม่ต้องมานั่งหมุนเพราะว่าบางทีสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหมุนอันนี้ไว้ลืม
อืม ยิ่งถ้าเกิดจำนวนแก้วมันมาเยอะด้วย
ใช่ครับอันนี้ก็ทำให้มันง่ายด้วยการเสียบเข้าไปเลยเสียบเข้าไปเลยทุกอย่างอะผมเป็น
อืม
automate หมดแล้วอย่างอันนี้ผมก็เข้าไปเข้าเครื่องปุ๊บกดปุ่มเดียวผมก็ทำอีกโดสต่อได้
อันนี้เราต้องคุยไปถ่ายไปนะครับเพราะว่าลูกค้าเข้ามาเรื่อย
ใช่ฮะอย่างอันนี้ก็มาเสร็จแล้วปุ๊บ จะเห็นว่า speed มันจะเร็วมากในการทำบาร์อ่ะเรียบร้อยครับก็ผมก็ทำไปได้แล้วก็สามารถคุยกับลูกค้าไปได้มี engage กับลูกค้าได้ถ้าสมมติอ่ะ
ๆอืม
ใช้ single dose มา ชั่งน้ำหนักนี่นั่นตึ๊ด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 ตัดแล้วค่อยมาเทอย่างเงี้ยผมว่ามันใช้เวลานาน
อ่า อืม ทีนี้พี่ต่อ E65S กับตัว E80S นี่ความแตกต่างที่พี่ใช้งานมานี่มันเป็นยังไงบ้างอะ
ความต่างหลักๆอะเรื่องความเร็วอยู่แล้วแน่นอนแล้วก็เรื่องการระบายความร้อนของมันผมว่าตัวใหญ่อะทำได้ดีกว่ามากๆผมยกตัวอย่างให้ดูผมเสียบอันนี้คู่กันเลย แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าอันไหนมันบดเร็วกว่ากันอย่างนี้ไหมพี่
โอเค
ผมยังไม่ปล่อยมือนะ ยังไม่ปล่อยมือนะ
อ๋อ มันจะเริ่มตอนที่ทิ้งน้ำหนักหมดแล้ว
มันจะเริ่ม ใช่ครับมันจะเริ่มตอนน้ำหนักมันเสถียร1 2 3
อื
อันนี้อีกนานเลยต่างกันเยอะพอสมควรฮะแล้วสมมติอ่ะ
ม
มา10แก้วผมปึ๊บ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 ต้องทำอันนี้
อืม
อันเนี้ยมันจะมาค้างอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งเหมือนกันถ้าใช้เครื่องเล็ก
อืม อืม ด้วยขนาดเฟืองมันที่แตกต่างกันด้วยใช่ไหม
ใช่ครับอย่าง
อันนี้ก็จะมันตามชื่อรุ่นเลยเนาะ80
80 มิล
กับ 65
ใช่
อืมเรื่องความเร็วอะพี่
ความเร็วการหมุนของมันผมว่าเท่ากันทั้งคู่เพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องรสชาติเลยทำให้ต่างไม่เยอะเท่าไหร่
อืม ก็อย่างที่พี่ต่อบอกนะครับว่าร้านกาแฟเนี่ยเป็นธุรกิจที่เปิดทุกวัน วันไหนมีเสียมีซ่อมเนี่ยก็ต้องมีวิธีการจัดการได้รวดเร็ว ถ้าจะให้ดีเนี่ยนะฮะก็ควรเลือกซื้อเครื่องจากเจ้าที่เป็น Official Distributor นะครับจะได้มั่นใจว่าเราจะได้warranty เครื่องแล้วก็ After Service ที่ดี อย่างเจ้า Mahlkonig E80S Grind by Weight ตัวเนี้ยถ้าสนใจนะครับก็สามารถติดต่อตรงไปที่บอนกาแฟได้เลยครับผม สมมติเกิดผมไปได้ที่ที่แบบว่าตึกสำนักงานบ้างเงี้ยผมจะต้องคำนึงถึงอะไรบ้างกับการที่ผมจะแบบเปิดร้านกาแฟในพื้นที่แบบนั้น
ก็หนึ่งก็คือดีไซน์เมนูให้เหมาะกับกลุ่มลูกค้าที่เราโฟกัสไว้ เช่นเราจะขายใครเราจะขายกลุ่มโซนออฟฟิศหรือเราจะเป็น standalone ก็ต้องดีไซน์ให้เหมาะ
ร้านกาแฟสำหรับชาวออฟฟิศหรือว่าร้านกาแฟสำหรับการท่องเที่ยวอาจจะเป็นคนละกลุ่มลูกค้ากัน อย่างแรกคือเราต้องรู้ว่าลูกค้าชอบกินอะไรแล้วถ้าเราแบบเราชอบกินกาแฟเปรี้ยวคั่วอ่อนจัดแต่ลูกค้าพื้นที่นั้นเขาไม่ชอบ เราก็ทำธุรกิจไม่ได้
อืม
ใช่ไหมฮะอย่างที่สองก็คือเรื่องของ การเสิร์ฟเมนูออกไปให้เร็ว เพราะว่าทุกคนมีเวลาจำกัดยิ่งพื้นที่ออฟฟิศเราก็ต้องรีบส่งเมนูออกไปให้เร็วที่สุด ก็คือก็จะมีเรื่องของการเลือกอุปกรณ์เรื่องการเซตระบบการทำงานที่เป็นระบบสายพานหรือว่าเป็นการบริการลูกค้า
เพราะฉะนั้นการที่รอกาแฟรอเครื่องดื่มนานๆน่ะอาจจะทำให้เกิดแบบมีอารมณ์นิดนึง เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องเลือกอุปกรณ์หรือว่าการแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่ทำให้ลูกค้าหนึ่งไม่ต้องรอนาน แล้วก็รสชาติยังต้องดีอยู่ วิธีการเลือกหลักๆ ก็คือลดการขั้นตอนการทำงานทำให้เร็วขึ้น ลด human error ทำให้เกิดความเสถียรเพราะฉะนั้นต้องเลือกอุปกรณ์ที่แก้ปัญหาทั้งคู่นี้ได้
อย่างเช่น E80S เนี่ยมันก็เป็นเครื่องเกรด commercial มันก็มีราคาที่เราต้องจ่าย แต่ว่าแลกมากับความพอใจของลูกค้าคุณภาพความรวดเร็วที่เราจะสามารถเสิร์ฟออกไปได้ รวมถึงความเสถียรของมันเป็นสิ่งที่คุ้มค่าที่ร้านกาแฟจะจ่ายครับ
<laughs>